โรงเรียนต้นแบบส่งเสริมกิจกรรมทางกายจำนวน ยี่สิบ รางวัลได้แก่โรงเรียนบ้านมะหินหลวง จังหวัดแม่ฮ่องสอน โรงเรียนบ้านเวียงพาน จังหวัดเชียงราย โรงเรียนวัดเมธังกราวาส เทศรัตนราชนุกูล จังหวัดแพร่ โรงเรียนบ้านหนองสแก จังหวัดเพชรบูรณ์ โรงเรียนบ้านโพทอง จังหวัดเพชรบูรณ์ โรงเรียนอนุบาลวังเจ้า จังหวัดตาก โรงเรียนวัดพลาหาร จังหวัดปทุมธานี โรงเรียนท่าช้างวิทยาคม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โรงเรียนวัดดอนยายหนู อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โรงเรียนแหลมบัววิทยา จังหวัดนครปฐม โรงเรียนวัดวังพระนอน จังหวัดสุพรรณบุรี โรงเรียนบ้านคลองบางไผ่ จังหวัดระยอง โรงเรียนบ้านอ่างตะแบก จังหวัดฉะเชิงเทรา โรงเรียนบ้านวังชัย จังหวัดขอนแก่น โรงเรียนบ้านกุดแท่น จังหวัดหนองบัวลำพู โรงเรียนพระธาตุหนองสามหมื่น จังหวัดชัยภูมิ โรงเรียนบ้านนาใหญ่จังหวัดสุราษฎร์ธานี โรงเรียนบ้านเขาเปาะจังหวัดพังงา โรงเรียนชุมชนนิคมสร้างตนเองเทพาจังหวัดสงขลา โรงเรียนบ้านพรุหลุมพลีจังหวัดสงขลา ต่อไปเป็นโล่เชิดชูเกียรติหน่วยงานดีเด่นด้านการขับเคลื่อนงานก้าวท้าใจในสถานศึกษาจำนวนสองรางวัล ได้แก่ ศูนย์อนามัยที่หกชลบุรี ศูนย์อนามัยที่เจ็ดขอนแก่น